ให้ทุกคนหันกลับมาทางนี้ หันกลับมาทางหลวงตา หลวงตาคนหล่อๆ หันกลับมา ลองดูหน้าหลวงตานะ หล่อไหม หล่อไหม <laughs> หล่อตามภาษาคนแก่เนาะ เจริญธรรมสำนึกดี เตรียม นักเรียนเตรียมทุกๆคน ไม่ใช่เตรียมทหาร ไม่ใช่เตรียมอุดมศึกษา แต่เราเป็นนักเรียนเตรียมอะไร เตรียมอะไร เตรียมอะไร เสียงดังๆหน่อยดิ ให้มีพลังหน่อย เตรียมอะไร
เตรียมสัมมาสิกขาศีรษะอโศกครับ
อ้าว พูดดังๆหน่อย พวกเราพูดคนเดียวเลย อ้าว พวกเราเตรียมอะไร เตรียมอะไร พี่ด้วย พี่ด้วย อ้าว พวกเราคือนักเรียนเตรียม เตรียมสัมมาสิกขานะ นักเรียนเตรียม เตรียมสัมมาสิกขา ไม่ใช่จะเป็นได้ง่ายๆ สัมมาสิกขาไม่ใช่ใครจะมาเป็นก็ได้นะ ต้องผ่านค่าย ต้องมาฝึกฝน ต้องมาอบรม แล้วก็จึงจะผ่านค่ายนี้ได้นะ เพราะงั้นไม่เหมือนพวกเราสัมมาสิกขานี่ยิ่งกว่าเณร ยิ่งกว่าสามเณรทั่วๆไป สามเณรทั่วๆไปยังไง ก็เรายังได้ฝึกฝน โอ้โห กว่าจะผ่านค่ายนี้เนาะ แต่สามเณรเป็นยังไงนะ โดยเฉพาะหน้าศพเนาะ นะ ยังไม่ทันรู้อะไรเลยก็ห่มอะไร ห่มจีวรสีเหลืองเลย แต่พวกเรากว่าจะได้ชุดสัมมาสิกขาเนี่ยต้องผ่านอย่างนี้แหละ เพราะงั้นเอาเมื่อกี้ให้ดูคลิปแรก คลิปแรกนั้นชื่ออะไร ช่วยกันตอบหน่อย ชื่อว่าปั้นดินให้เป็นดาว กว่าจะเป็นดาวได้เนี่ย ยากไหม ลำบากไหม เพราะฉะนั้นกว่าจะเป็นดาวได้ ต้องใช้ความอดทนนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เรากำลังมาฝึกฝนสัมมาสิกขา สัมมาสิกขา อะไรนะ สัมมาสิกขาศีรษะอโศก มีระเบียบวินัย จิตใจกล้าหาญเนี่ย ตอนนี้เรากำลังมาฝึก มีระเบียบ มีวินัย ฝึกจิตใจของเราให้กล้าหาญ ความอดทนเข้มแข็ง นี่แหละ กว่าจะมาเป็นดาวได้ เราคือดาวสัมมาสิกขานะ เราคือดาวสัมมาสิกขาที่เราจะมาเป็นสัมมาสิกขาต่อไป เพราะงั้นทุกคนก็ต้องเป็นดาวให้ได้นะ ถ้าไม่ผ่านค่ายนี้ ถือว่าเราไม่ได้เป็นดาว เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นดาวได้เนี่ยต้องผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านความลำบาก ผ่านความฝึกฝนอดทน ผ่านร้อน ผ่านหนาว ทั้งแดดทั้งฝนทนได้ เราไม่ใช่เด็กขี้ผึ้ง เมื่อถูกแดดก็ ละลาย จำไว้นะเราไม่ใช่เด็กขี้ผึ้งเมื่อถูกแดดก็ละลาย เราไม่ใช่เด็กน้ำตาลทราย เป็นไงน้ำตาลทราย พอถูกฝนมันก็เละเพราะงั้นเราไม่ใช่เด็กขี้ผึ้ง เมื่อถูกแดดก็ละลาย เราไม่ใช่เด็กน้ำตาลทรายเมื่อถูกฝนก็เละ แต่เราเป็นอะไร เป็นสัมมาสิกขา รุ่นนี้ หลวงตาจะตั้งชื่อให้เลย ปกติเนี่ยเขาจะตั้งชื่อกันนะรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นนั้นรุ่นนี้ เดิมทีไม่มีรุ่นหรอกมีสมณะลักขโรตั้งชื่อครั้งแรกชื่อ ช้างน้อย ชื่อช้างน้อย ทีนี้ต่อมา รุ่นต่อมาหลวงตาตั้งชื่อให้ว่าหมีน้อย เพราะในคืนประกาศผลนะหลวงตาฝันเห็นหมีน้อยน่ารักเลยตั้งชื่อว่าหมีน้อย นะจากนั้นก็มีชื่อกลุ่มชื่อรุ่นมาพี่โก้คนนี้พี่โก้นี้ รุ่นก่อนนะแต่ตั้งชื่อที่หลังตอนนั้นยังไม่มีชื่อเพราะพี่โก้นี้ชื่อนกเป็ดน้ำ มีนกเป็ดน้ำนะโคไพช้างน้อยนะอะไรนก อะไรนกอะไรเหรอไอ้แซงแซวอะไรพวกนี้แหละ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้หลวงตาตั้งชื่อว่าชื่อรุ่นไม่มี เป็นสัตว์ที่ใหญ่กว่าใครๆทั้งนั้นเลย เพราะว่ามีช้างน้อยมีน้อยกระต่ายขาวอย่างนี้นะนกเป็ดน้ำอย่างนี้นะโคไพยังตัวเล็กนะหลวงตาตั้งชื่อว่ารุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น ช้างเผือก นะจำไว้แล้วหลวงตาตั้งให้เลยนะรุ่นช้างเผือก ตัวใหญ่ช้างเผือกเป็นช้างของพระราชานะอาการรุ่นนี้หลวงตาตั้งชื่อว่ารุ่นช้างเผือกก็แล้วกันเนาะ เอาหรือไม่เอาไม่รู้แหละ <laughs> หลวงตาตั้งให้เลยนะ ทีนี้เราจะมาเป็นดาวได้ก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวนี่แหละลำบากตอนนี้เรากำลังฝึกระเบียบฝึกวินัยนะมีความอดทนกล้าหาญใครทนได้อยู่ได้คนนั้นก็จะได้เป็นดาวอ้าวคลิปที่สองคืออะไร คลิปแรกเป็นคลิปว่าปั้นดินให้เป็นดาวคลิปที่สอง แต่มันไม่มีชื่อเนาะหลวงตาตั้งไม่ตั้งชื่อให้แล้วแต่ว่าคลิปที่สองได้เป็นคลิปที่ การที่จะไปเป็นแชมป์ได้ ต้องใช้เวลาไหมอ้าว มองหน้าหลวงตากันหน่อยดี <laughs> อย่าไปมองที่อื่น <laughs> อ้าว ฟังให้ดี นะการที่จะมาเป็นแชมป์ได้เนี่ยต้องใช้เวลาไหม
ใช่ครับ
ต้องใช้เวลาต้องใช้การฝึกฝนไหม ต้องใช้การฝึกฝน ต้องอดทน แล้วกับคนเดียวเป็นได้ไหม คนเดียวเป็นได้ไหม
ไม่
คนเดียวเป็นไม่ได้นะงานอย่างนี้เป็นคนเดียวเป็นไม่ได้ ต้องอาศัยพลังรวม อาศัยพลังความสามัคคี เพราะงั้นหลวงตาก็ให้พวกเราดูว่า รุ่นนี้เราต้องสามัคคี ต้องมีพลัง เราไม่ทิ้งใครไว้ เราจะไปด้วยกัน เดินไปด้วยกัน ดีไหม ดีไหม ดีไหม
ดี
เราจะไปด้วยกัน เราไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง เราจะไปด้วยกัน เพื่อความสมัครเป็นความเป็นสามัคคี เป็นหนึ่งเดียวนะไปด้วยกันนะเราไม่ทิ้งกันเนาะเราไม่ทิ้งกัน เพราะงั้น หลวงตาให้ดูคลิปนี้ก็คือให้พวกเราดูแล้ว โอ้ ต้องมีพลังสามัคคี ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้การฝึกฝน เพราะงั้นเราจะมาเป็นสัมมาสิกขาต้องฝึกฝน ต้องอดทน ต้องมีความเข้มแข็ง เนี่ยหลวงตาประทับใจเพลงของสัมมาสิกขาศีรษะอโศกนะพวกเรานักเรียนสัมมาสิกขาศีรษะอโศกมีระเบียบวินัยจิตใจกล้าหาญตั้งใจศึกษา ตั้งใจเราเรียนศึกษาวิชาการ พร้อมเน้นคุณธรรมทั้งขยันทำดี นะจำไว้นะนักเรียนใหม่เตรียมยังไม่ได้ร้องนะวันหลังเราจะร่วมกันร้อง ทั้งขยันทำดี พวกเรานั้นมีอุดมการณ์อันมีค่าหลวงตาประทับใจตรงนี้ฟังให้ดีหลวงตาประทับใจว่าพวกเรานั้นมีอุดมการณ์อันมีค่าอุดมการณ์ของเราคือตั้งใจพัฒนาตนเองเป็นคนดีเห็นไหมตั้งใจพัฒนาอุดมการณ์ของเราคือตั้งใจพวกเราตอนนี้กำลังตั้งใจที่จะพัฒนาตนเอง ให้เป็นให้อะไร เป็นคนดีให้ได้ก่อน เป็นคนดี เราหลวงตาไม่ เก่งไม่มีปัญหาหรอก ใครจะเก่งวิชาไหนอะไรอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าไม่มีดีแล้วก็ถือว่าใช้ไม่ได้เพราะงั้นต้องมีดีก่อนเก่งนะเพราะงั้นต้องฝึกฝนอุดมการณ์อันดับแรกคือฝึกฝนตนเองให้เป็นคนดีอันที่สองคือเมื่อตนเองเป็นคนดีแล้วพร้อมช่วยสังคม ตั้งใจฝึกฝนตั้งใจฝึกฝนอบรมเป็นคนดีแล้วช่วยสังคมให้ร่มเย็นเป็นสุขีเนี่ย ช่วยสังคมให้ร่มเย็นเป็นสุขีเพราะฉะนั้นพวกเราตอนนี้กำลังฝึกกำลังฝนเนี่ยหลวงตาตอนนี้ได้กำลังอ่านหนังสือ วิทยาสารานิพนธ์ เด็กสัมมาสิกขาก่อนจบต้องเขียนสารานิพนธ์กันทุกๆคนนะสารานิพนธ์ของสาภูมิแว่นแก้ว รู้จักสหภูมิแว่นแก้วไหม ไม่รู้จักเนาะนะ <laughs> เขาบอกว่ามาเป็นสัมมาสิกขากว่าจะมาเป็นได้ไม่ใช่ของง่าย เป็นของยากมากๆ ต้องฝึกฝนต้องอบรม แล้ววาระสุดช่วงสุดท้ายเขาบอกเขามีความภูมิใจที่อยู่ได้ แล้วเขาบอกว่าเขารักที่นี่เป็นเหมือนบ้าน เขาบอกว่าเขาจบแล้วเขาจะช่วยงานที่นี่ บ้านของท่าน บ้านของเราเยี่ยมเลยสหภูมิเขาบอกเขาจะอยู่ต่อนะเขาบอกว่าจะอยู่ต่อแล้วก็จะ อยู่บ้านหลังนี้ต่อ อ้าวทีนี้ นี่ของ สารานิพนธ์ของพี่จุ๊บจิ๊บจันประกายแสงอันนี้มาตั้งแต่เป็นอนุบาลแล้ว <laughs> แล้วก็จนจบม.นะจนจบ ม.3ประถมต่อจบประถมต่อมัธยมต้นปลายหลวงตานึกว่าเขาจะ มัธยมต้นไปแล้วปรากฏว่าเขาอยู่จนจบมัธยมปลายนะจบมัธยมปลายเขาเขียนนะสารานิพนธ์ หลวงตาได้อ่านแล้วก็เรื่องประทับใจ หลายๆคนเขาบอกว่าโอ้โหกว่าจะมาเป็นดาวได้กว่าจะมาจบสัมมาสิกขาได้เขาย้อนอดีตไปบอกโอ้โห ผ่านได้ยังไง แล้วเขาก็ภูมิใจทุกคนที่บอกว่าเขาภูมิใจเขารักที่นี่ภูมิใจที่นี่เพราะที่นี่ให้ทุกอย่าง เพราะงั้นพวกเรากำลังมาเป็นเตรียมสัมมาสิกขา ก็อยากให้ได้ ศึกษาเรียนรู้พี่ๆเขาพี่เขาหลายคนที่จบไปเนี่ยเขามีความภาคภูมิใจ เนี่ยหลวงตายังบอกตรงนี้แหละของพี่สหภูมิบอกเขารักที่นี่ที่นี่เป็นเหมือนบ้าน จบแล้วก็จะอยู่ต่อที่นี่ <laughs> ช่วยงานที่นี่นะเพราะฉะนั้นก็ ดีแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราขอให้เราทุกคนตั้งใจนะลำบาก ความลำบากในสร้างคน ฟังให้ดีนะความลำบากได้กำลังจะสร้างเรา ความลำบากสร้างคนความสบาย ติดสบายเนี่ยทำลายคน จำไว้ดีความลำบากสร้างคนความสบายทำลายคน หลายคนเด็กๆก็ว่าโอ้ยติดสบายอยู่บ้านแต่พวกเรากล้าที่จะมาอยู่ที่นี่เพื่อจะมาเป็นดาวสัมมาสิกขาเพราะงั้นหลวงตาขอ อำนวยพร <laughs> ให้พรนะขอให้ทุกคนมีความตั้งใจและก็บรรลุเป้าหมายของแต่ละคนแต่ละคนคือม.6 นะม.6 ต่อจากม.6 แล้วก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะเป้าหมายของเราคือม.6 อ้าวสำหรับวันนี้ ขอ ชื่นชมขออนุโมทนากับเด็กเตรียมกันทุกๆคนเจริญธรรม